อ่า อันนี้คือขยายเซิร์ฟนะครับ ใครที่เล่นเกมบนมือถือนะฮะ อ่า เดี๋ยวแปลกันนะ ด้วยความสนใจอย่างล้นหลามจากผู้เล่นบนมือถือเราได้เพิ่มความจุของเซิร์ฟเวอร์ในภูมิภาค เอ็น เอ เจ พี เค อาร์ ในการทดสอบบนมือถือ ในปัจจุบันจะขยายเวลาถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม หากคุณสนใจเข้าร่วมกับเราได้เลย ฮัลโหล เอ่อ คุณฮารุช่วยแปลให้ผมอีกทีนี้ มันบอกว่าไงนะ มันจะให้เราเล่นถึงวันที่ สิบสอง เหรอ หรือว่ายังไง หรือว่าเราสามารถเข้าเซิร์ฟได้จนถึงวันที่ สิบสอง ฮัลโหลคุณฮารุ
ครับผม ขยายระยะเวลาการเข้าถึง
ก็คือมันบอกว่าขยายระยะเวลาที่จะสามารถเข้าเซิร์ฟได้จนถึงวันที่ สิบสอง ใช่ไหมตั้งแต่วันนี้วันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบสอง ถ้าใครอยากเล่นให้เข้าตั้งแต่ช่วงนี้ ถ้าเกิดเลย สิบสอง
ใช่
แล้วจะเข้าไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า โอเค รู้เรื่องขอบคุณมากครับ ผมก็จะเอาลิงก์ไปแปะในกลุ่มของผมนะฮะ
<chuckles>
อืม
แปลก ๆ
อ่า โอเคอ่ะ ใครอยากจะเล่น Once Human บนมือถือ อยากจะเป็นแบบผู้เล่น beta tester นะฮะ ก็สามารถไปโหลดได้ที่กลุ่มของ แอดแมว นะครับ ผมก็จะเอารูปแปะก่อน อ่า เอารูปอะไรแปะดีวะ ไม่รู้อ่ะ จะเอารูปแปะอะไรดี รูป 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 ภาพสวยๆ นี่รูปแมว นี่ฮะ รูปแมว อ่ะ โอเค ตามนี้